ปู่เอ้ยย่าเอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่นี่ มื้อนี้ลูกหลานมีขันห้า มีของดีมาต้อน มื้อนี้ขอให้โชคให้หมานเด้อปู่เด้อ พ่อใหญ่นี่คือนานมาแท้เนาะ มาเถินเฒ่า มาเถิน มาเถิน มา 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 เร็วๆ
เอ้า เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
อุ้ย มาขอตัวดีนำปู่ มาขออันนี้ดีนำปู่
โอ้ย
หาเทื่อโชคเทื่อหมาน
ฮอดแนวแก้มตัวนี้
เออ ปู่เพิ่นมัก
โอ้
เออ
ใกล้มื้อแล้วตัวนี้
เออ เออ เอาตั้งใจ ข้อยสิพาเฮ็ด สาธุ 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 ปู่เอ้ย ย่าเอ้ย ลูกหลานมีขันห้า มีแนวมาต้อนเนาะ ขอให้ลูกให้หลานนี่โชคหมานเด้อ ให้บ่งบอกออกมาหม่องนี้เด้อ สาธุ สาธุ อ่ะ เดี๋ยว แนวปู่มัก แนวปู่มัก
วางข้างนอกเลยดอก
วางนี่เนาะ
เป็นหยัง
อ่ะ เก็บไว้ก่อน
ว้าย
โอ้ หลอดเลย ป๊าด ปู่คือศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเฒ่า ป๊าด
ให้เพิ่นอีก ให้เพิ่นอีก
นี่ก่อน อุ้ย อุ้ย อันนี้หล่นมือ หล่นมือ หล่นมือข่อย อุ้ย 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 หล่นมือข่อย ว้าย โห ศักดิ์สิทธิ์คักแท้ปู่แหม โอ้ย รินอีก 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 โอ้ย สาธุ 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 ให้ลูกโชคลูกหมานเด้อปู่เด้อ แม่เฒ่า นบมือแม่เฒ่า ให้ลูกโชคลูกหมานเด้อปู่เด้อ สาธุ ไป ทาแป้งก่อน ทาแป้งก่อน
ว้าย
โอ้ อุ้ย เฒ่า ปู่ศักดิ์สิทธิ์อีหลี ว้าย ศักดิ์สิทธิ์อีหลี รินไว้ยามใดก็เบิดยามนั้นแม่เฒ่า โอ้ย ทาก่อน ทาก่อน โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย ปู่ศักดิ์สิทธิ์นี่ ปู่ศักดิ์สิทธิ์นี่ ไป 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 เฮาอย่ามากวนเพิ่น อย่ามากวนเพิ่น
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกบ่
แม่น สาธุ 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 โอ้ย เข้า ย่างก่อน
ไปแล้ว
ว้าย
โอ้ย มันหมานเด้อปู่
ว้าย
โอ้ย เป็นวินๆ จังซี่บัดเนี่ย เป็นจังซี่เนาะบัด อุ้ย เอา โอ้